สวัสดีชาว Sf net นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับฟิวเทวนครนะครับวันนี้ผมมาเล่นเกม Special Force ในเน็ตนะครับ ก็ไม่อยากพูดอะไรมากนะครับ ก็เล่นธรรมดาแล้วกันนะครับ ขี้เกียจพูดมาก พูดไปก็เท่านั้น ก็มีอะไร ช่วงนี้ไม่ต้องทักมานะครับขี้เกียจตอบนะครับ ก็มาเล่นธรรมดาแหละทักมาอย่าทักมาบ่อยมากนะครับ แบบลองดูลอง ทักมาบ่อยดียังไง นะครับมันก็คำเดิมๆอะทักมา เปลี่ยนแปลงบ้างดีนะ ก็มาเล่น นี่ อะ ยังไงอะ อยากเล่นก็เล่นอะนะ บอกว่าจะอัดใครจะบ้าที่ไม่แบบ คนนะเว้ย เชโด มากันเลยนะครับผม ยังไม่ตายครับผม มันกากว่ะ แต่ ยิ่งเลื่อนรถแม่งยิ่งกาก ยังไม่เล่นแล้วกัน เป็นอะไรวะยิงไม่ได้เลย มันไม่ปกติ เสียงก็ ยังไง แต่ภาพไม่ค่อยมามาก ยังไม่มีอารมณ์อยากจะเล่นนะครับ ก็แบบมันไม่มีส้นตีนอะไรทำก็เลยต้องเล่นอ่ะ ก็อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม คนเดียวจะเข้าไปเลย
Special Force.
ยิงเดียวนะครับผม พูดนิดหน่อย วันนี้ยังไม่มีอารมณ์ที่จะอัดนะครับผม แล้วก็อยากจะอัดเนาะ ก็ เล่นๆไป
Ready. Man down. Danger. Enemy down. Ready. Down.
เดี๋ยวก็คืนนี้ก็น่าจะเลิกมั้ง
Man down. Danger.
ไม่กล้าไม่วิ่งมาโดนยิงเอา ยอดเลย
I'm ready. Man down.
อะไรวะ
Danger. Enemy down.
นะครับผม
I'm ready. Enemy down. Man down. Enemy down. Enemy down. Enemy down. Man down. Enemy down.
ตายไม่ตายตาย
Man down.
เท่าไหร่วะ
I'm ready. Enemy down. Danger.
ตาย มันไม่เป็นไรแล้ววะ ตายตาย
I'm ready. Man down. Enemy down. Danger. I'm ready.
เจอทันทีเลยผมเนี่ยโอ้ เซ็งว่ะ
Danger. Enemy down. Enemy down.
ตายตาย
Enemy down. Man down. Danger.
เล่นให้กากากไปดูตามนี้แล้วกันเนาะ
Enemy down. I'm ready.
เล่นกากากเลยนะ
Man down.
เดี๋ยววิ่งเข้าไปก่อนเลย
Man down. Enemy down. Danger.
อ้าวยังไม่ตาย
Enemy down.
แค่นี้จะเจอกากากไม่มีอะไรมากครับผม ก็แพ้ตามสเต็ปกากๆอย่างนี้
I'm ready.
ก็มาสอนสเต็ปการเล่นให้กากนะครับผม ไปหาห้องกันเลยนะครับผม ห้องนี้แล้วกัน หาห้องที่มันเล่นแล้วนะ ไม่มีห้องให้เล่นเลย โอเค ช้าว่ะเนาะ นี่ครับเราจะสอนวิธีการเล่นกากให้ดูนะครับผม เป็นจะมีการเล่นการสเต็ปเทพๆงานนี้ผมก็มาสอนเล่นสเต็ปกากกันนะครับผม วิธีเราก็มีมีดหนึ่งอันนะครับเพื่อวิ่งไปเหลามัน โยกซ้ายโยกขวานะครับ อะไรอย่างเงี้ยอะไรวะ เออเงี้ย
Danger.
Double kill.
ครับผมสเต็ปกากก็ไม่มีอะไรมากครับผมง่ายๆใช้ได้นะครับคน
Multi-kill. Special Force.
นะครับสเต็ปกากใครอยากเรียนรู้ก็ทักมาผมได้นะสเต็ปกาก นะครับผมเคยเห็นก็มีสอนสเต็ปเทพๆกันผมก็ มาสอนสเต็ปกากแล้วเนี่ยมีฟันแม่ง
Special Force.
กลัวอะไรเนาะสเต็ปนี้ก็เฟี้ยวฟ้าวอยู่นะครับผมไม่ได้กากอะไรมากมาย ที่ใช้มีดดิคอยดูดิครับ จะมา ดูกันนะครับผมเนี่ยแค่วิ่งมา ชนะเลย คือหลักกู
Special Force.
เยส เนี่ยถ้ามีดวิ่งไปฟันนะครับผม จะมันดีกว่าปืนแล้วกันเนาะสเต็ปกากอ่ะไม่ต้องอะไรมากนะครับผม เจโด นะครับ ก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากพูดอะไรมากมายครับผม นะครับเนี่ยสอนสเต็ปกากง่ายๆเลยนะครับผม
I'm ready.
แพ้ก็ลงชนะก็ลงลงไปหมดนะครับ มีอะไรถ้าเกิดผมอัดแล้วก็คือลงนะครับ ไม่ได้อัดก็ไม่ได้ลง มานะครับผม ครับขอใช้ลูกซองนะครับแล้วก็สอนสเต็ปเทพนะครับผม แต่ผมจะใช้สเต็ปกากวิ่งเอามีดไปเหลานะครับผม เยสเช่นะครับก็ ด่าได้ไหมไม่ได้นะครับผม นี่สเต็ปกากครับคือไม่มีอะไรมากมีปืนไม่ยิงครับเดี๋ยวลูกหมด ก็เลยเลือกใช้มีดไปหลัง มา ไม่มีใครเลยอ่ะ นี่สเต็ปกากก็ไม่เฟี้ยวใช่ครับผม เล่นลองเอาสเต็ปผมไปเล่นนะครับ มันดีก็ดีก็ไม่รู้ครับ ลองดูได้นะสเต็ปผมเนี่ย ก็ยังไม่มีใครลองกับผมมั่งเลยนะครับผม มีปืนไม่ยิงครับเก็บไว้ครับเดี๋ยวลูกกระสุนหมด นะครับผมก็ ลดไปเยอะเหมือนกันนะครับ ดูว่าสเต็ปกากการโชว์สเต็ปกากกับการโชว์สเต็ปเทพดูดิอะไรจะชนะ ชนะไหมถามว่าชนะไหม ก็ลองดูครับสเต็ปนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับผม ถ้าไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม มีปืนเอาไว้บูชายัญนะครับ เอาไว้เล่นๆนะครับผม คลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วมั้ง นะครับ ไม่เห็นมีใครค่อยโชว์สเต็ปกากๆผมก็เลยวิ่งมาโชว์มั่งนะครับผมก็จะมีคน ก็ เกิดชอบกดใจถ้าก็ชอบถูกใจกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม นั่นนะ มันก็ไม่มีอะไรมากสเต็ปกากๆเราแค่เอามีดวิ่งฟันเนี่ยนะ ไม่ตายครับผม ไม่วิ่งเวลาครับผม ไม่ตายครับ แค่นี้เย้ เนาะ รอเยอะ นะครับผมก็ได้11ตาย7ถือว่าโหดอยู่นะครับสเต็ปกากผมเนี่ยครับลองใช้ดูนะครับผม เล่นเราจะติดใจนะครับสเต็ปนี้ผมอุตส่าห์คิดค้นมาเนี่ย ที่ตายครับโอ้โห โอเคนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็ใกล้จะครบ 3,000 subscribe นะครับผม ตอนนี้ clan ลูกน้อง clan เราไปดูกันเลยนะครับตอนนี้ก็มี 26 คนนะครับวอลได้คะแนน 20,000 ครับอยู่อันดับที่ 27 นะครับผม clan ก็มีแค่นี้เลยนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้แหละ ใครออกจาก clan นี้ไปแล้วก็ขอเข้าใหม่ได้ ใครไม่อยู่แล้ว ก็บ๊ายบายนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมใครอยากดูอะไรก็ใครอยากให้ผมดูรีวิวอะไรก็รีวิวได้นะครับผม จะให้ผมรีวิวอะไรนะครับ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะจุ๊บ